ครับมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาแกะกล่องพัสดุจากพี่ๆทางบ้านที่ส่งมานะครับ นะฮะ กล่องนี้มาจากคุณพี่ศิริลักษณ์นะครับนินประสิทธิ์นะครับ นะส่งใช้บริการของเคอรี่มานะฮะ โอ้ส่งมาตั้งแต่วันที่19แล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าข้างในคืออะไรนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะฮะหากท่านไหนเห็นคลิปแล้วนะครับ ผมอัปโหลดลงไปใน YouTube แล้วนะครับเจอคลิปก็โทรมาสอบถามเลยนะครับ 0924191588 นะครับแต่ถ้าท่านลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับท่านจะพลาดนะครับพลาดพระเครื่องหลายๆรุ่นนะครับที่ผมเพิ่งปล่อยคลิปไปนะครับ เพราะว่าจะไม่ทันท่านอื่นๆนะครับพูดง่ายๆคือจะไม่ทันนั่นเองนะครับ นะฮะอย่าลืมเด็ดขาดเลยกด Subscribe นะครับกดยกนิ้วโป้งไว้นะครับ โอ้ห่อใหญ่นะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับ ขอบคุณมากเลยครับคุณพี่แพ็คดีมากนะฮะ ถ้าเสียงไม่ดังภาพไม่ชัดแจ้งผมได้นะครับนะฮะ แอดไลน์กันที่เบอร์ 0924191588 นะครับจะตรวจสอบเช็คแท้เก๊นะครับองค์ละ100บาทนะครับองค์ละ100บาทส่งภาพชัดๆหน้าหลังมานะครับ อ๋อหนึ่งชั้นโอ้มีสองห่อครับข้างใน โอ้ห่อแน่นหนามากเลยครับพี่ เหมือนมีพระเลี่ยมทองนะครับในห่อนี้ โอ้ใช่จริงๆโอ้รุ่นรวยไม่หยุดครับ รวยไม่หยุดรวยไม่เลิกครับสวยมาก ผิวสวยมากแต่เดี๋ยวต้องมาดูว่าแท้หรือเปล่านะครับเลี่ยมทองมาด้วย นะครับ โอ้องค์นี้ก็สวยครับ นะครับแช่น้ำมนต์นะครับสะดุ้งกลับนะครับ บล็อกเนื้อเกินนิยมนะครับโอ้โหสวยมากจมูกโด่งคราบน้ำมนต์เต็มเลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวมาชมกันเดี๋ยวมาชมกันโหสวยสวยสวย ดูเพื่อนเผินนี่แท้แล้วครับ นะ อีกห่อครับ โอ้พระเลี่ยมทองเต็มเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บ ฟองน้ำก่อนนะครับ โอ้สวยมากครับทุกท่าน สวยมากๆครับ โอ้อันนี้รุ่นรวยไม่หยุดนะครับเนื้อเงินปี 40 เลี่ยมทองหูทองหนาเลยนะครับรวยไม่หยุดนะครับรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกเนื้อเงินปี 40 นะครับองค์นี้ สวยมากครับ เห็นไหมครับ สวยมาก นะครับสร้างเพียง 1,000 องค์นะครับสร้างเพียง 1,000 องค์ครับสำหรับเนื้อเงินองค์นี้เลี่ยมทองสวยมากครับสวยมาก นะฮะ โอ้ มีอีก3องค์ นี่ อนามัยจัมโบ้นะครับแม็กแน่นมาก เดี๋ยวขอแกะกันนะครับ โอ้แดงแป๊ดเลยครับรุ่นอนามัยจัมโบ้ครับ เดี๋ยวต้องมาส่องเดี๋ยวผมขอส่องโค้ดส่องอะไรก่อนนะครับ อนามัยจัมโบ้แดงมากครับแดงมากจมูกโด่งเลยครับ นะฮะ ความคมชัด เส้นที่หาง พื้นผิวเหรียญตึง เดี๋ยวมาดูที่โค้ดนะครับ โอเคอีก2องค์ รุ่นเจ้าสัว รุ่นเจ้าสัวโอ้โหแดงแป๊ดเลยครับ รุ่นเจ้าสัว นิ้วครบจมูกโด่งแดงแป๊ดเลยครับผิวแดงแป๊ดเลยครับ จมูกโด่งนิ้วครบเดี๋ยวบล็อกอะไรแท้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ องค์นี้ พญาเต่าหล่อโบราณ นะครับรุ่นสุขใจเนื้อเงินครับสุขใจเนื้อเงินนะครับหล่อโบราณ สวยมากครับสวยมากสวยมาก เดี๋ยวชมองค์นี้ก่อนเลยนะครับองค์แรกเลยนะครับลงกล้องเลยนะครับ เห็นไหมครับจมูกโด่งมากนะครับ ผิวสวยนะครับเนื้อเงินครับ นี่ครับหล่อโบราณรุ่นสุขใจเนื้อเงินนะครับ กล้องเขาเทียบนี่ได้แล้วนะฮะ หล่อโบราณรุ่นสุขใจเนื้อเงินผิวเดิมครับพร้อมกับเลี่ยมทองนะครับ นะสวยสมบูรณ์มากๆครับสวยสมบูรณ์มากๆนะฮะเลี่ยมทองหนาๆเลยนี่ครับ เนี่ยต่อโค้ดด้านหลังคมชัดลึกครับ2โค้ดนะครับ รุ่นสุขใจเนื้อเงินเลี่ยมทองนะครับปี 2537 นะครับหลวงปู่หลิวจะสร้างไว้นะพระแท้ตลอดชีพสนใจก็สอบถามนะครับ ต่อไป โอ้โหแดงแป๊ดเลยครับ แดงแป๊ดเลยครับ บล็อกอะไร บล็อกจอขีดนะครับ นี่ครับบล็อกจอขีดนะครับสวยงามชัดเจนนะครับ นะรุ่นเจ้าสัวจมูกโด่งนะครับนิ้วครบนะครับผิวไฟแดงๆจมูกโด่งนิ้วครบนะบล็อกจอขีดนิยมครับพร้อมกับเลี่ยมกรอบทองเข้ารูปสวยๆเลยนะครับนะฮะ นี่ครับห่วงเดิมก็อยู่ครับนี่ครับพื้นผิวหลังเรียบตึงนะครับต่อโค้ดคมชัดลึกนะครับ นะฮะรับประกันพระแท้ตลอดชีพด้วยนะครับนะฮะสนใจก็ติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้นะครับสวยมากนะครับ ต่อไป นี่ครับรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกนะครับ นะฮะเนื้อเงินหลวงปู่หลิวจะสร้างปีพ.ศ. 2540 นะครับจำนวนการสร้างนะครับเนื้อเงินรุ่นนี้เพียง 1,000 องค์เท่านั้นนะครับสร้างน้อยมากครับชื่อดีเป็นมงคลครับนะพร้อมกับเลี่ยมกรอบทองครับสวยๆหนาๆเลยนะครับ นะผิวเดิมๆนะครับ งดงามมากครับท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้นะครับสวยสมบูรณ์มากครับผม โอ้ได้พระเลี่ยมทอง4องค์เลยครับเดี๋ยวดูอีกองค์ครับเลี่ยมทองนะครับรุ่นรวยไม่หยุดครับ ดูสิครับ สวยมากครับจมูกโด่งนะครับ ผิวสวยสมบูรณ์นะผิวลุ้งเลยนะครับต่อโค้ดคมชัดลึกนะครับ ดูโค้ดนะครับนี่ครับ โค้ดของแท้นะครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับ สวยๆนะครับจมูกโด่งมากครับ โอ้และที่สำคัญบล็อกนวะนะครับบล็อกนวะนะครับบล็อกนิยมนะครับ นี่ครับโค้ดคมๆนะครับ นะฮะบล็อกนวะด้วยนะครับ นะฮะจมูกโด่งผิวลุ้งสวยมากครับต่อโค้ดคมชัดลึกนะครับรุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกปีพ.ศ. 2535 นะครับนิยมนะครับจัดสร้างเพียงจัดสร้างเพียง 5,000 องค์นะครับ นี่ครับปีพ.ศ. 2535 นะครับสวยสมบูรณ์มากครับโอ้โห ผิวขึ้นลุ้งเต็มองค์เลยนะครับลุ้งเต็มองค์ด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับนะฮะท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้นะครับ สวยมากครับสวยมาก กล่องนี้มี6องค์นะครับ ต่อไปนะครับรุ่นแช่น้ำมนต์สะดุ้งกลับกับร้ายกลายเป็นดีนะฮะ ดูสิครับสวยมาก สวยมากนิ้วครบจมูกโด่งต่อโค้ดคมชัดลึกเลยนะครับ นะฮะเนื้อเกินนะฮะนิยมนะครับ นะฮะ แช่น้ำมนต์สะดุ้งกลับหลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกยาวนานมากนะครับสร้างแต่ปี 2533 นะครับปลุกเสกและแช่น้ำมนต์ร่วมปีนะครับนะฮะปล่อยให้เช่าบูชาที่วัดไร่แตงทองจนถึงปีพ.ศ. 2536 เลยนะครับ สวยสมบูรณ์มากครับนะท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้นะครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพด้วยครับ ต่อไปนะครับมาองค์จัมโบ้จัมโบ้หน่อยครับ นี่ครับแดงแป๊ดเลยนะครับ ผิวไฟแดงแป๊ดเลยนะครับมาดูที่โค้ดนะครับ การต่อโค้ดจะต้องเป็น2ขยักนะครับที่ขอบ ชัดเจนครับ เนี่ยผมปรับไฟนิดนึง เห็นไหมครับ เห็นขยักในขอบนะครับขอบข้างไหมครับนะฮะ โค้ดแท้ชัดเจนนะครับผิวสวยนิ้วครบจมูกโด่งครับ นี่ฮะ ไฟเห็นไหมเนี่ย กล้อง <laughs> ผมไม่โฟกัสแต่ผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพให้ครับนะฮะ ในโค้ดนะครับที่บ่าที่ขอบนะครับขอบของโค้ดนะครับ นะฮะจะเป็นขยักเห็นไหมครับนี่ครับจะเป็นขยักที่ขอบนะครับ นะฮะนี่แหละครับโค้ดแท้เป็นอย่างนี้ครับดูฮะนิ้วครบจมูกโด่งผิวแดงแป๊ดเลยนะครับ นะพี่ๆสวยงามมากๆครับสวยงามมากๆครับองค์นี้นะครับ รุ่นนะครับอนามัยจัมโบ้นะครับ นะหลวงปู่หลิวจัดสร้างไว้ในปีพ.ศ. 2541 นะครับ สวยงามมากๆครับหลวงปู่หลิวจัดสร้างปี 2541 นะครับ นะฮะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะฮะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าให้เช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับนะพระเครื่องทุกองค์นะครับผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับส่วนพี่ๆที่สอบถามเข้ามาว่าพุทธคุณของหลวงปู่หลิวนะครับพระเครื่องของหลวงปู่หลิวเนี่ย โดดเด่นทางด้านไหนผมก็บอกได้เต็มปากเลยนะครับนะฮะด้านโชคลาภเมตตานะครับ แคล้วคลาดนะครับ ค้าขายดีนะฮะประมาณนี้นะครับพุทธคุณของหลวงปู่หลิวนะครับ นะฮะ ฝากด้วยนะครับนะฮะ สวัสดีครับ